คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่ เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด
กรรมรัก Love Karma ตอนที่ ยี่สิบสาม ผลกรรม พาร์ทบิล วันนี้ขณะที่ฉันทำงานอยู่ในร้านกาแฟ นายโทรมาบอกฉันว่ามีตำรวจมาตามหาเบลที่มหาวิทยาลัย เมื่อฉันไปถึงสอบถามที่ได้รู้ว่าตำรวจตามจับคนร้ายที่ทำร้ายไมค์ได้แล้ว พวกมันสี่คนซัดทอดแล้วให้การตรงกันว่าเบลเป็นคนจ้างว่าให้ทำ ฉันรู้สึกตกใจมาก ไม่คิดจริงๆว่าเบลจะกล้าทำเรื่องเลวร้ายได้ขนาดนี้ ฉันขอให้นายพามาหาเบล เพราะคิดว่าเบลน่าจะหนีมาที่นี่แล้วก็จริง ส่วนซันนั้นขอตามมาด้วย เพราะอยากจะเห็นคนที่ทำร้ายไมค์ได้รับผลกรรมที่ทำกับคนรักของตัวเอง ฉันไม่เข้าใจจริงๆว่าอะไรทำให้เบลเปลี่ยนไปได้มากขนาดนี้ ถ้าเป็นเมื่อก่อนฉันอาจจะไม่เข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของคนที่ผิดหวังในความรัก แต่วันนี้ฉันเองก็ผิดหวังและเสียใจกับคนรักไม่ต่างกัน เพราะเรื่องราวของพีทมันคือรอยแผลที่ทำให้ฉันรู้สึกเจ็บและเสียใจมากจริงๆ แต่ฉันยังมีเรื่องอื่นให้ต้องคิด ให้ต้องกังวล นั่นคือเรื่องการทำงาน การหาเงิน และเรื่องเลี้ยงน้อง ฉันจึงมีเวลาเสียใจคร่ำครวญกับมันไม่มากนัก ฉันต้องเข้มแข็งและต้องเดินหน้าต่อไป ในเมื่อสถานการณ์ทั้งฉันและเบลไม่ได้แตกต่างกันเลย เพราะฉันและเบลต่างถูกผู้ชายหลอก แต่เบลกลับเลือกที่จะทำเรื่องร้ายกาจจนไม่น่าให้อภัย แม้กระทั่งตัวฉันเองที่เป็นพี่สาวซึ่งรักเบลมาก แต่ครั้งนี้เบลทำรุนแรงเกินไปจริงๆ วางปืนลงนะเบล ผู้ชายที่ชื่อไม้พยายามร้องห้ามเบล อย่ามายุ่งนะ ถ้าเข้ามาจะยิงทิ้งให้หมดเลย เบลพูดไปร้องไห้ไป มือเล็กๆสาดปลายกระบอกปืนแกว่งไปทั่ว แล้วหันชี้ไปหยุดอยู่ตรงหน้าไม้ซันดึงไม้เข้าไปหลบด้านหลัง แล้วเอาตัวเองออกมายืนบังไม้เอาไว้จนมิด มึงหยุดบ้าได้แล้ว อีกเดี๋ยวตำรวจก็จะมาแล้ว มึงเตรียมตัวเข้าไปนอนในคุกเถอะ ซันยังไม่หยุดพูดจาเยาะเย้ยน้องสาวฉันด้วยความสะใจ ไม่มีทาง เบลไม่ยอมติดคุกง่ายๆหรอก เหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายมากกว่าเดิม เมื่ออยู่ๆเบลคลุ้มคลั่งขึ้นมา ผู้ชายชื่อไม้พุ่งเข้าไปแล้วพยายามแย่งปืนออกมาจากมือเบล ทั้งสองคนยื้อแย่งกันอยู่นาน ก่อนที่เสียงปืนจะดังขึ้น ฉันสะดุ้งตกใจ เพราะนึกห่วงกลัวว่าน้องจะเกิดอันตราย แต่ความรู้สึกแปลกบางอย่างทำให้ฉันก้าวขาไม่ออก ฉันรู้สึกเจ็บแปลบตรงกลางตัว มันจี๊ดเจ็บยังไง ฉันเองก็บอกไม่ถูกฉันก้าวขาออกไปข้างหน้าไม่ได้ และอยู่ๆรู้สึกว่าขาทั้งสองข้างมันไม่สามารถทรงตัวรับน้ำหนักของตัวเองไหว จึงทิ้งทรุดตัวลงไปนอนกองกับพื้น ฉันยกมือขึ้นมากุมเอาไว้ตรงช่วงกลางลำตัว ตรงตำแหน่งที่เป็นจุดเหมือนศูนย์กลางความเจ็บแปลกๆนั้น ความรู้สึกเปียกแฉะเหนียวเหนอะจากของเหลวข้นๆสัมผัสอยู่ตรงฝ่ามือ ฉันก้มหน้าลงไปมองดู เห็นเสื้อของตัวเองมีรอยสีแดงซึมขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ จากของเหลวสีแดงเข้ม ช่วงนี้มันเป็นเดือนอะไรนะ ทำไมฉันถึงรู้สึกหนาวอย่างนี้ หนาวจนเหมือนกระดูกจะกลายเป็นน้ำแข็ง เสียงใครต่อใครเอ่ยเรียกชื่อฉันดังแว่วเข้ามาในโสตประสาทอันเลือนราง ภาพตรงหน้าคือน้องสาวที่ฉันรักกำลังยืนเบิกตาโพลงเหมือนกับกำลังตกใจอะไรอยู่ ผู้ชายชื่อไม้ยืนตะลึงนิ่ง ในมือถือปืนสั้นสีดำมันคลับเอาไว้ในมือ พี่บิว ฉันอ่านปากและเดาว่าน้องสาวกำลังร้องเรียกชื่อฉันห่างไปเพียงไม่กี่เมตร แต่เสียงนั้นแผ่วเบาเหมือนมันลอยมาจากที่อันไกลแสนไกล ภาพทุกอย่างค่อยๆเลือนลงไปทุกที เหมือนมีหมอกหนากำลังเคลื่อนผ่านหน้าของฉันไป ความทรงจำในวันเก่าๆฉายซ้ำวนกลับมาแจ่มชัดเหมือนทุกครั้ง ทุกอย่างถูกบันทึกเอาไว้ด้วยกล้องวิดีโอราคาแพง และมีใครเอามาเปิดให้ฉันนอนดู ภาพเมื่อครั้งเบลเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆขี้อ้อนที่ชอบมากอดฉัน ภาพเด็กสาววัยมัธยมที่ชอบอ้อนให้ฉันถักเปียให้ก่อนไปโรงเรียน ภาพความสดใสน่ารักของเบล น้องสาวสุดที่รักของฉัน ในขณะที่สติของฉันเริ่มจะพลาดเลือน ชายในชุดสีกากีกรูวิ่งเข้ามาแล้วจับตัวน้องสาวของฉันไป วัตถุสีเงินถูกคล้องใส่ไปกับข้อมือเรียวบางของเบล เสียงกรีดร้องของเบลเรียกหาฉันซ้ำไปซ้ำมา ทำให้หัวใจของฉันเจ็บปวด ใครทำร้ายเบลหรือเปล่า เบลเป็นอะไรไหม เบลร้องไห้ทำไม เบล ฉันเปล่งเสียงเรียกออกมาด้วยเรี่ยวแรงและพละกำลังทั้งหมดที่ตัวฉันเองมี แม้ว่าตอนนี้ฉันจะรู้สึกเหนื่อยเหลือเกิน ใครคนหนึ่งนั่งลงใกล้ๆ ฝ่ามือเย็นเฉียบนั้นประคองใบหน้าของฉันเอาไว้ พร้อมกับเสียงอันสั่นเครือ เบล ใบหน้าเปื้อนน้ำตาของนายลอยอยู่ตรงหน้าของฉัน หยดน้ำตาใสๆจากดวงตาคู่สวยใสซื่อเหมือนกับเด็กน้อยของนายไหลหยดตกลงมากระทบแก้มของฉัน มันเย็นเฉียบจนเหมือนเกล็ดน้ำแข็งในร้านกาแฟ ฉันรู้สึกหนาวจนตัวสั่นไปหมดในหัวใจนั้นรู้สึกเหววเหมือนจะเป็นลม หูของฉันยังแว่วเสียงเบลกรีดร้องเรียกชื่อของฉันอยู่ แต่ฉันมองไม่เห็นน้องสาวตัวเองเลยเวลานี้ เบลเป็นอะไร นาย ช่วยเบลด้วย ฮาร์ดเบล เสียงดังเปรี้ยงระเบิดออกมาจากปลายกระบอกปืนทำให้ฉันสะดุ้งรีบปล่อยมือออกจากสิ่งที่ตัวเองยื้อยุดกับไม้เมื่อสักครู่ฉันมองตามทิศทางของปลายกระบอกปืนแล้วไปหยุดอยู่ยังร่างของพี่บิวซึ่งยืนค้างแข็งอยู่มือของพี่บิวยกขึ้นมาเกาะกุมอยู่ตรงชายโครงแล้วทรุดตัวลงไปนอนกองกับพื้นในขณะที่ฉันยังคงยืนตะลึงอยู่กับสายตาของพี่บิวจับนิ่งมายังฉันดวงตาคู่นั้นเบิกกว้างริมฝีปากบางๆของพี่บิวซีดเขียวขยับขึ้นลงกระตุกเป็นพักๆเหมือนกับกำลังพยายามจะพูดอะไรสักอย่าง ของเหลวข้นสีแดงค่อยๆซึมผ่านเสื้อเนื้อผ้าสีอ่อนกระจายกว้างจนผ่านไปเพียงไม่กี่นาทีมันก็ส่งสีแดงฉานจนแทบมองไม่เห็นสีเดิมของเสื้อตัวนั้นอีก ฉันยืนตัวแข็งทำอะไรไม่ถูกจนกระทั่งมีตำรวจสี่ห้านายกรูกันเข้ามาจากทางไหนฉันไม่ทันได้เห็น มารู้สึกตัวอีกทีก็เมื่อมีวัตถุเย็นๆของโลหะคล้องลงตรงข้อมือฉันสะดุ้งแล้วกรีดร้องเรียกหาพี่บิวพี่สาวเพียงคนเดียวที่จะช่วยฉันได้แต่พี่บิวนอนอยู่ตรงนั้นพี่สาวของฉันนอนจมกองเลือดจากปลายนิ้วของฉันที่ลั่นไกปืนไปเมื่อสักครู่ ถึงจะเกิดความไม่ได้ตั้งใจแต่ฉันคือคนลั่นไกปืนนั้นเองกับมือ ฉันถูกนายตำรวจฉุดกระชากลากถูไปขึ้นรถโดยมีนายตำรวจอีกสองคนพาไม้เดินตามหลังฉันมาวินาทีก่อนที่ฉันจะถูกพาขึ้นรถไปฉันยังคงทันได้หันหลังกลับไปสบตาค้างแข็งของพี่บิวซึ่งจ้องมองมาที่ฉันดวงตาคู่นั้นค้างนิ่งและมีหยดน้ำตาไหลออกมาเป็นสายพี่บิว ฉันร้องเรียกหาชื่อพี่สาวหวังอยากจะวิ่งเข้าไปกล่าวคำขอโทษแต่ฉันไม่มีโอกาสนั้นอีกแล้ว ฉันนั่งมาภายในรถตำรวจโดยมีนายตำรวจสองคนนั่งอยู่ข้างๆในหัวนั้นคิดพะวงพะวงหวงพี่บิวขึ้นมาจับใจนายตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาจ้างวานฆ่าทำร้ายร่างกายพยายามฆ่ากักขังหน่วงเหนี่ยวและกระทำอนาจารฉันเองแทบจับใจความอะไรไม่ได้เลยในหัวสมองมึนงงสับสนไปหมดฉันนั่งกอดเข่าอยู่ตรงมุมห้องเล็กๆซอกหนึ่งภายในห้องขังสี่เหลี่ยมซึ่งมีผนังสามด้านเป็นซีเมนต์แข็งแน่นหนาแต่ทว่าผนังด้านหน้านั้นเป็นลูกกรงเหล็กเส้นตรงออกแบบเป็นตารางขัดกันไปขัดกันมา ฉันกวาดสายตามองไปรอบตัวเห็นผู้หญิงวัยกลางคนหลายคนเนื้อตัวมอมแมมกลิ่นตัวเหม็นเปรี้ยวนั่งบ้างนอนบ้างกระจายอยู่ตามมุมห้องต่างๆ สามสี่ คน จอม ฉันผลุดลุกขึ้นแล้ววิ่งไปเกาะลูกกรงเหล็กมองดูผู้ชายที่เคยมีสัมพันธ์ด้วยอย่างมีความหวังว่าอาจจะมีใครสักคนช่วยให้ฉันหลุดพ้นจากเหตุการณ์เลวร้ายครั้งนี้ไปได้และตอนนี้นอกจากตัวฉันเองฉันยังเป็นห่วงพี่บิวอีกด้วย จอมพี่บิวล่ะ ฉันเอ่ยถามออกไปเพราะรู้สึกเป็นห่วงพี่สาวขึ้นมาจับใจถ้าเวลานี้พี่บิวยังอยู่พี่บิวคงไม่มีทางปล่อยให้ฉันถูกตำรวจจับไม่ปล่อยให้ฉันต้องมานอนในคุกแบบนี้แน่พี่บิวต้องพยายามหาทางช่วยฉันออกไป พี่สาวของเธอเสียแล้ว จอมตอบฉันเสียงเรียบ ฉันใช้เวลาอยู่นานเป็นครู่กว่าสมองจะรับรู้ถึงความหมายของประโยคซึ่งมีคำเพียงไม่กี่คำนั้นของจอม ภาพสุดท้ายที่ฉันเห็นคือพี่บิวนอนจมกองเลือดอยู่บนตักของนายฉันรู้สึกเหมือนรอบๆตัวบนสถานีตำรวจแห่งนี้ไฟดับลงกระทันหันเพราะทุกอย่างดูมืดสนิท มันมืดจนมองหาหนทางที่จะดิ้นรนออกไปจากที่นี่ไม่ได้เลย ความรู้สึกวูบไหวพร้อมกับเรี่ยวแรงของฉันแขนขาอ่อนยวบจนพยุงตัวให้อยู่ในท่ายืนไม่ได้ก่อนที่สติของฉันจะดับหายหูทั้งสองยังแว่วได้ยินเหมือนใครเรียกชื่อฉันอยู่ใกล้ เบล ฉันยกสายตาอันหนักอึ้งของตัวเองขึ้นมาด้วยความยากลำบากในหัวสมองเบาโหวงยังคงวนเวียนคิดซ้ำไปวนมาอยู่เรื่องเดิมคือเรื่องการตายของพี่บิวฉันร้องไห้จนเป็นลมหมดสติไปอีกหลายครั้งตลอดระยะเวลาหลายวันมานี้ไม่มีใครมาเยี่ยมฉันเลยนอกจากจอมเพียงคนเดียว และครั้งเดียวในคืนวันนั้นพ่อกับแม่แวะมาเยี่ยมฉันแต่พอรู้เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นพ่อกับแม่ก็เงียบหายไปส่วนหนึ่งเพราะไม่มีเงินสู้คดีและยังต้องไปจัดงานศพของพี่บิวฉันถูกทิ้งให้เผชิญอยู่กับความโดดเดี่ยวเคว้งคว้างอยู่เพียงลำพัง เรื่องราวความโชคร้ายของฉันมันยังไม่จบเมื่อฉันถูกส่งตัวไปตรวจร่างกายแล้วก็พบว่าฉันท้องได้สองเดือนกว่าแล้ว นอกจากคดีความเรื่องราวที่ฉันทำกำลังถูกเปิดเผยจนเป็นข่าวดังมีนักข่าวรอถ่ายรูปฉันมากมายและการขึ้นศาลอีกหลายครั้งต่อหลายหน ฉันยังคงอุ้มท้องที่ไม่รู้เลยว่าเด็กในท้องฉันเป็นลูกของใครในบรรดาผู้ชายสามคนที่ฉันมีสัมพันธ์ด้วย ซันจอมหรือไม้ใครคือพ่อของเด็กในท้องกันแน่
ศาลตัดสินจำคุกจำเลยเป็นระยะเวลาสิบปีโดยไม่รอลงอาญา
เสียงการอ่านคำพิพากษาศาลทำให้ฉันล้มทั้งยืน ฉันหันหลังกลับมาประสานสายตาอยู่ที่ซันและไมค์ซึ่งเข้ามาฟังคำตัดสินของศาลในคดีความผิดที่ฉันก่อ อิสรภาพของฉันถูกพรากออกไปจากชีวิต เพราะความคิดอยากแก้แค้นและผูกพยาบาท เพราะความต้องการทำลายชีวิตให้คนที่ฉันเกลียดนั้นย่อยยับ ฉันทำสำเร็จไมค์มีแผลในใจที่ไม่มีวันรักษาหาย เป็นผู้ชายที่ถูกรุมโทรมแต่รอบๆตัวไมค์กลับมีแต่คนโอบกอด ปลอบโยนและมอบความรักให้ ในขณะที่ฉันอนาคตพังครืนลงมา ต้องเดินก้าวขาไปชดใช้ความผิดในดินแดนที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก พร้อมกับลูกในท้องที่ฉันเองก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำให้เด็กคนนี้เกิดมาฉันไขว่คว้าอยากได้อยากมีอยากเป็นจนในที่สุด มือทั้งสองข้างของฉันก็เต็มไปด้วยเลือด และเหลือไว้เพียงความว่างเปล่าเท่านั้น นักโทษเดินเข้าไปข้างในค่ะ เสียงเรียกขานตวาดห้วนจากเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์พูดกำชับให้ฉันก้าวขาไปข้างหน้าผ่านประตูรั้วเหล็กนั่น ฉันยังคงยืนตัวสั่นก้าวขาไม่ออก ยกมือขึ้นมาลูบหน้าท้องนูนๆของตัวเอง เรารู้สึกกลัวขึ้นมาจับใจ พ้นประตูนั้นเข้าไป ฉันจะไม่ใช่นางสาวเบลอีกต่อไปแล้ว ฉันจะเป็นนักโทษที่มีคำนำหน้าว่า นย ไม่ใช่นสอีกต่อไป สำหรับตอนนี้ก็จบลงแล้วนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมดูตอนต่อไปและเป็นกำลังใจให้ ให้ให้ช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เรียกเพื่อนมาดูด้วยนะครับ ถ้าเกิดอ่านผิดหรือว่าไม่ตั้งใจอ่านยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ บ๊ายบาย อันนี้ตั้งใจสุดแบบตั้งใจสุดๆเลยนะ เออใครใครชอบตอนนี้บ้าง คือแม่งเอ้ยความจริงมันเศร้าครับ ไม่มี happy ending หรอกโลกใบนี้
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio.